โอ้ power
โอ้โหพีท we need assist that now
ได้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 
โอ้เพียบเลยเพียบเลยข้างๆเพียบเลยลูกเพียบเป็นล้าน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 ชาร์จมันเลยชาร์จมันเลย
ไปเลย เลย
เนี่ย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 ชาร์จมันเลยชาร์จมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างๆเลยเออ
ไอ้เหี้ย
ลบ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 ไว้ลบไว้จากตรงนั้นลบไว้จากตรงนั้น
ไปเลย
แถวแถวหลังสุดอะพี่แอนแถวหลังสุดอะแถวหลังสุดอะแถวหลังสุดพี่ชาร์จเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยชาร์จเลย
เออกูเห็นแล้ว
เร็วคู่แข่งมาแล้วคู่แข่งมาแล้ว
อีมาเรีย
เอ้า
เออสวย
เว้ยเลยครับเนี่ย
ไม่จังไรจริงๆ
อ๋อแล้วรถกันไร
โอ้เพื่อนกู
มันได้แล้วมันต้องได้แล้วมันต้องได้แล้วมันต้องได้แล้วแหละแบบนี้มันมาขนาดนี้ต้องได้แล้วแหละ
โอเค กูขอยึดเอาแต้ม
นะเริ่มชินแล้วเริ่มชินจะเริ่มรู้สึกว่าไอ้รถบ้านี่โกง
กูขอยึดไอ้แต้มกูขอเอาแต้มก่อนแล้วกันนะ
โดนโดนโดนไม่โดน
ไปดีก็มาดีครับ
ลุยต่อเลยลุยต่อเลย
ตื้อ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 
Family
เฟมิ ลี่
เฮ้ยยังไปไม่ได้นี่ยังไปไม่ได้นี่ใจเย็น
Family Time
ยังไม่ได้ไปรอเวลารอเวลาก่อน
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Family Time เข้าใจป่ะ
อู้มึงเห็นรถไฟลุกมั้ยเนี่ยเพื่อนเราอะ เอไฟลุก
<laughs>
โดนไปแล้วไง ไอ้รถถังแม่งก็ประชดนั่นน่ะแม่งก็กินเมื่อกี้ไงรถถังไม่
มันร้อน
push เลย push ทุกคนออกไปจากกลาง
โอเค18 วิ
เนี่ยมันมีแอนิเมชันเข้ารถนะแต่ว่าเราไม่ได้มันยังไม่เป็นเรา
ใจเย็นดิยังไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
แอนิเมชันเข้ารถไงแต่ข้างในมันไม่ใช่ไงเพราะว่าอะไร
หรือไปได้แล้ววะไป ได้ยังวะ
เพราะว่าเกมโอ้ยพี่แอนข้างหลังเพียบเลยพี่แอนพี่แอน spot ไว้เต็มเลยเข้าไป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 เลย
ระวังอย่าเข้าลึก
ตื้อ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 กูระเบิดมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหลังหลังเนินหลังเนินเพียบเลยหลังเนินเพียบเลย หลังเนินเนี่ยหลังเนินนี่แหละเออหลังเนินเนี่ยเต็มเลย
พีทจัดการ
ชิดขวาไว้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 ชิดขวาชิดขวาไว้
ไปหนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
แป๊บแป๊บแป๊บ
สวยมันเออสวย มาอ้อมมาอ้อมมา
เวฟไปเป็นเวฟไปเป็นเวฟใจเย็นใจเย็นเรา
ใจเย็นไปค่อยๆไปค่อยๆไป
ฉลาดเราเล่นแบบฉลาด อ่า
เราจะไถบวก
เพื่อน push ให้เพื่อน
โฉบโฉบโฉบ
push ให้เพื่อน push ได้ให้เพื่อน push ได้เออ
เออโฉบค่อยๆโฉบ
เออเราเหมือนเป็นแบบแวนการ์ดเออ
ตอดตอดเล็กตอดน้อยเป็นฐานม้าไงตอดเล็กตอดน้อยไป
มันเล่นงั้นจริงผมว่ามันเล่นงี้จริงนะเคยเห็นมันเล่นแล้วพวกเล่นเก่งไม่
ใช่ใช่ใช่มันตอดให้เพื่อนไง
มันจะหมุนแบบหมุนตัดแนวไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มัน
ตื้อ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 
ค่อยๆกินพื้นที่อ่ะ ไอ้เหี้ยระเบิด
ไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ระเบิดไอ้เหี้ย
ลึกไปโว้ย
เฮ้ยกูกดผิด
anti-tank anti-tank anti-tank
กูถอย
ไอ้เหี้ยมันวาง anti-tank เต็มพื้นเลยลูก
ก่อนกูถอยก่อน
ระวังระวังระวังมันเริ่มวาง anti-tank แล้ว
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนลึกไปลึกไปลึกไป
ไปรีบไปถอยกันเลยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
เราดันแค่นี้ก็พอ
โอ้ชิตโอ้เพื่อนโอ้
ตัดแนวไปเรื่อยๆเนี่ยแอนตัดเข้าถนนกลาง
ไปแล้วเ
พยายามอย่าวิ่ง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋
ถนนหลัก
ดี๋ยวซ่อมก่อน
ยวซ่อมให้ เอาไปห่างๆแน่นก่อนห่างไปตาก่อนเออ
ระวังตามถนนหลักเริ่มมี AT mine แล้ว
อ่ะ
โอเค
เฮ้ยเราถังรถถังอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
โอ้ย
มันอัปเดต AT mine แล้วมันอัปเดต
ไปป่ะนะอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าถอย
ไปแล้วกูไปแล้ว
ถังอยู่ไหนรถถังอยู่ไหนรถถังอยู่ไหน
ซ้าย
ไปอีกด้านเราไปอีกด้าน
ซ้ายซ้าย
เออ
โอเคโอเคโอเค
เอาเอก เอกออกมาแล้ววะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยรถถังเดี๋ยวผมช่วยให้
ไอ้เหี้ยโคตรขี้โม้เลย
เดี๋ยว ผมจัดการรถถังให้
เฮ้ยนั่นของเพื่อนเราหรือของศัตรูอะ
ใช่
ของศัตรูไอ้พีทยิงมัน
รถถังศัตรู
มันยิงมันไม่เข้าแอนมันยิงกันไม่เข้า
ไม่เข้าเหรอ อ๋องั้นก็เรื่องของมันแล้วกัน
ทำอะไรไม่ได้ เออได้แค่นั้นนะ
เฮ้ยรถถังโกรธ
จะยึดแล้ว เอ้าแล้วเพื่อนเราโดนตายได้ไงอะ
มันยิงทะลุมายิงทะลุรถมาได้
จริงเหรอชิบหายกูติด
ใช่ใช่กระจกมันยิงทะลุได้
แต่มันยิงยากมากเลยนะ
ข้างหน้า ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยนี่ศัตรู เอ้าใช่เลยได้เฉย
เดี๋ยว disable ให้ disable ให้ disable ให้ disable disable disable
พีท
disable ละ disable ละ
นี่แหละ
พีท
เป็นไรอ่ะตายแล้วเหรอ no
ไอ้เหี้ยรถถังสัตว์ยึด